สวัสดีครับผมท่านผู้ชมเด้อกำลังเดินทางไปแล้วเด้บัดที่นี่เห็นบ่เห็นบ่ หมูเจ้าอยากให้คอยไปแต่กลางคืนหลายเนี่ย เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายถอยจักหน่อยหนึ่ง
ตรง เออ
เลี้ยว ถอยเลยถอยเลยนะครับหูบ่หมูข่อยสิไปไสนี่เจ้าหูบ่ จะไปเจ้าแม่หัวแดงท่านผู้ชมเอ้ยนะครับงวดที่แล้วท่านผู้ชมเอ้ย เห็นบ่ มองแนวเรียนโบกอะ โอ้บ่แม่น นั่นละก็จอกหลอกตำหมากนั่นละ นี่เดี๋ยวข่อยจะขึ้นภาพไปเบิ่งเอา
อ๋อ
งวดที่แล้วนี่095มันออก905
โอ้
มันที่นี่นะกวนเห็นมั้ยนั่น
มันสิออกคักออกแน่แท้
เออโอ้ยเป็นไห้เต็มๆแล้ว นะครับท่านผู้ชม
บังโบกอัน
คล้ายๆคล้ายๆกระหลอกตำหมากไหม
เล่นนั่น อิหยังก็เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นพากันเฮ็ดพาในบักขามบังโบกอ่ะ
แมนสมัยนั้นแมน แมนแมนแมนสมัยนั้น
โอ้
นี่แหละครับ
ห่วยว่าเป็นตะไป อยากเห็นกับตาเด้ท่านผู้ชมเนี่ย
วันนี้ทางช่องอำพลเพิ่นมานำ เพิ่นมาอยู่หอดคำเลยไปที่นี่หาท้ายคลิปแมน
มาเฝ้า เจ้าแม่หัวแดงคักๆเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นน้องอามเว้าเรานั่งบ่ติดพื้นเด้
แมน แมน มือนั้นไปผู้เดียว
โอ้
ลุยผู้เดียวพอต้องแลบ่ได้ไปนำ
มันคือโชคดีแท้น้องอามโอ้โชคดีเด้
ลุยผู้เดียววันที่นี่ก็เบิ่งได้จอกหลอกจากแหลก ก็ว่ากันไปแต่ว่างวดนี้ท่านผู้ชมมาตามต่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นนะคนนะ
อืม แม่น
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
จังใดก็อยากให้เจ้าแม่เพิ่นให้เห็นเป็นบุญตาอีกเนาะจักสามตัวเนาะงวดนี้เนาะ โอ้
แต่ว่า
มาเบิ่งกันท่านผู้ชมงวดนี้
เดี๋ยวเบิ่งกัน
อันนี้
พ่อทองแลพ่อทองแล สวัสดีครับโอ้
ดีครับ ที่พาไปหาโชคหาลาภคือเก่าล่ะ ให้พี่น้องได้เฮงๆรวยๆ
เดี๋ยว
เลี้ยวซ้าย
ต่อไป
ใส่เดี๋ยวใส่
เลี้ยวขวา สิได้มีเงินมีทองใส่กันเนาะ
เป็นตาญาติที่ได้บ่ได้โอ้
เนียน
สิได้
พ่อบ่ได้ไปโดนแล้วเด้
เขาไม่ได้ไปแล้วมึงงวดที่แล้วไปผู้เดียว
ก็จังว่าแหละว่าแม่หัวแดงนี่พ่อบ่ได้ไป
คือกล้าไป
เว้ย
ว่าแห่งคำมากเป็นตาย้าน
ตั้
เว้ยฮะ
งแต่เขียนเลขใส่แขนเสียพ่อพุ่น
อย่างนั้นพูดเลย
ตั้งแต่พูดเลยเอาไปที่นี่เถอะเบิ่ง
เออ ที่ว่าเห็นเหล็กยุคแขนเสือ
ตั้งแต่ ตั้งแต่งูตื่นพ่อไหม
ช่วงนั้นน่ะ พอดีนี่นอนอ่างกับไปผู้เดียวไปนะกวน ไปผู้เดียวมาตลอดเลย
เราเจ้าแม่หัวแดงนี่ ถ้าเว้าเรื่อง เป็นตาย้านว่ามัน หนักกว่า
ตรงไปเลยเดี๋ยวกัน
บงขี้ลิงพุ่นเด้
แมน
อยู่ในป่าคักอีหลีเด้
แมน
มีที่ไปที่มาอยู่
เงียบคักอีหลีเด้
ตรงไปเลย
เป็นเมา
ไม่โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเดินทาง นะครับนี่แหละครับ เห็นไหมเนี่ย โอ้ยเบิ้งเอาเด้อ
เด็กมาแล้วก็เงียบเนาะคนก็เข้านอนหมด
แมน นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะ ออกจะหน้าประมาณนี้หน่อยเพราะว่าค่อยอยู่ในรถ แล้วก็แสงนู่นแสงนี่แสงนั่นนะครับผมเนาะโอ้คู่นี้ท่านนี่ไหมโอ้คู่เสน่ห์คู่เสน่ห์นะครับไม่สีเฮ้าเฮ้ยยังคนนี้แห้งติดเฮ้ยตามทางเลยคนขวา
ไปตามนี่นะ
เลี้ยวขวา
บ่ตรงไปตัว
ตรงไปกระตกห่วยแล้ว <laughs> นะครับ
หรือว่ามันเฮามันบอกทางเลยมัน
เมียนนะท่านผู้ชมนะ เป็นความเชื่อนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าทางช่องนี้ไม่ชี้แนะไม่แนะนำไม่สนับสนุน แล้วก็ไม่ส่งเสริมห้ามเล่นการพนันนะครับผมเนาะตามทางเลยควรขวาและก็ซ้าย
ขวาแล้วก็ซ้าย
เพราะว่าทางช่องพลเพิ่นเคยมาแค่ครั้งเดียว
มาตอน
มาตอนกลางเว้น
ย่ำเว้นครับมื้อนี้มาย่ำแลง
เมียนอยู่
เริ่มหนาวๆแล้วเด้
เมียน
อากาศจะเย็น
ไป
ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลง
เฮามามองนี้กับพ่อว่าเด้ถ้าได้เลยเข้าไปแล้วเว้ยขนกิ้งลุก
จะพ้นหมู่บ้านแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเจ้าแม่หัวแดงนี่
เมียน เมียน
สิเป็นแบบใดครับงวดนี้ของวันที่16มีนาปี 2565นี่
ปิดไฟก่อน เมียนครับ
ก็อยากให้ท่านผู้ชมนี่ติดตามรับชมอยู่
ครับผม
ได้มีโชคมีลาภไปนำกัน
ขอคนละหนึ่งไลค์เด้อท่านผู้ชมเด้อขอคนละหนึ่งไลค์กดไลค์แน่ตรงไปเลย กดไลค์แน่เด้อขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมใครกดไลค์ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับเจ้าแม่หัวแดงนะครับผมเนาะกานาคอยจะมืดสมๆยังสิละมันบ่มีไฟนะครับเดี๋ยวจะไปเปิดกันญี่ปุ่นละไป
ฝากหน่อยเด้อท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมขอ อย่าลืมด้วยกันแล้วกันเนี่ย
ครับ
อัมพลชาแนลติดตามด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อเพราะเป็นกำลังใจแล้วก็
เมียน ครับผม
ผู้ใดกดไลค์ให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเนาะ
เมียน เมียน เมียนครับ
ทำกิจการหยังก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อไปเดี๋ยวไปกันเลยน้องอาม
เมียนครับผม ไอ
เริ่มแล้ว
ไปโอเคท่านผู้ชม
เริ่ม
ครับครับเอ้ยข่อยเห็นทางแล้วข่อยว่าเสียวเสียวเดี๋ยวตรงอย่างเดียวเดี๋ยวมันขี่ไปเลย
เด็ก
อีกไกลอยู่เด้ขี่ไปเลย
มากเป็นอีกแบบหนึ่งเด้อ
เออ ตรงเข้าไปเลย
ให้เห็นคักๆโลดเด้อมื้อนี้
คุณน่ะ เข้าป่าแล้วเด้อครับ เข้าป่าแล้วเด้อครับผม เข้าป่าแล้วเด้อ
โอ้ย ทางไปได้บ่นี่
เออ เลี้ยวซ้ายเด้อนะกวน นี่ ซ้ายมา คุณน่ะ ไป เกียร์ เหยียบคลัตช์ เออ นี่ละ
โอ้ บ่ได้มา
ไป ไปเลย ตามทางเลยนะกวน ออกซ้ายไป เฮ้ย พ่อไอ้แม่เอ้ย บัดนี้นี่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เอ้ย โอ้ย
โอ้ย มันแม่นทางบ่นี่
เฮ้ย กวนอย่าบอกสั่นเด้อเอ้ย กวน ตรงไปก่อนเด้อ ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน ไปเลย ไปเลยนะกวน เฮ้ย ตามทางเลย เฮ้ย เออ โอ้ บ่แม่น ตกใจหมด เฮ้ย เฮ้ย ไปเรื่อย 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 เออ ตรงไปเลยนะกวน เห็นศาลปะ เห็นศาลปะ อยู่ขวามือ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงไปเลย ไป เข้าไปจอดหน้าศาลล่ะ ไปจอดหน้าศาล
โอ้ ฮอดแล้วบ่น้องอาม
ตรงไปก่อน ไปจอดหน้าศาลอีก ไปอีก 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 ขวา ขวา ขวาจักหน่อยหนึ่ง ตรงไปอีก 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 อันนี้มันลง มันป่าแล้ว ตรงไปอีกก่อน ให้มันเดินเดินจักหน่อยหนึ่ง ฮอดหน้าศาลแล้ว เว้ย เฮ้ย ยังนะคน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ว้าย ตกใจหมด เสื้อ อุ้ย อยู่หม่องนี้ตกใจ เฮ้ย เอาดับไฟเลย โอเคครับผม ท่านผู้ชม
บ่เปิดไฟก่อนบ่
บ่เปิดแล้ว ปิดไว้ก่อนเลย
ไม่ มันคือมืดแท้บัดนี้
โอเคครับ
ไปน้องอาม
มา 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 ท่านผู้ชม โอ้ย ไฟ
ไฟนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไฟข่อยอยู่ที่ละ โอ้ย ทำไมพ่อ นี่ครับท่านผู้ชม ศาลเจ้าแม่หัวแดงครับผม เฮ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละครับ คือ ที่ว่าเลขเข้าท่านผู้ชม มันบ่อยู่หม่องแนวกะหลอกที่ว่าคือจั่งเพิ่นตำหมากแหม 095 มันออก 509 ตรงๆ เลยนะกวน ถ้าบ้องสั่นไปเบิ่งได้เลย บ่เสียพาไปเบิ่งเลย
ไปเบิ่งมันกัน
เออ
อยากเห็นเหรอเด้
จะเพิ่งเข้าไปเถอะ ขนลุกอยู่เลยนี่
เนี่ย
มา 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 ขนลุกอยู่ พอต้องได้มันเตรียมซะก่อน เออ
โอ้ คือได้ไม้กวาดมา โอ้ มันทำความสะอาด
ทำความสะอาดให้แม่เจ้าแม่เพิ่นนะครับ ท่านผู้ชมเอ้ย ไปตามต่อกับเจ้าแม่ เฮ้ย เนี่ยคน ว่าแล้วขนลุกเองไหม มัดหัวดิ
บรรยากาศบ่คือไปถ่ายหลายๆ ศาลเนาะ พออยู่ในป่าแหม
แม่น
มา มา
มา มา ไปปิดฝาไทย ปิดฝาไทย เฮ้ย มาท่านผู้ชม เฮ้ย ตกใจหมดพ่อนี่เว้ย มาครับท่านผู้ชม มาตามต่อกับศาลเจ้าแม่หัวแดงนะครับผมนะ มาตามต่อกับศาลเจ้าแม่หัวแดงนะครับ เฮ้ย นักควรเสียงอย่างดังตุบๆ ฮะนะควรได้ยินยุนปะ นี่ข่อยตกใจเสือตัวนี้ข่อยตกใจเสือตัวนี้ <laughs> ยังตกใจหมดยังกอขา นี่คือจังห้องยางไปนี่แหงใส่เกือบขีดพร้อมนะ มาท่านผู้ชมนะครับ กับศาลเจ้าแม่หัวแดงครับผมนั่นนะคนนะ ท่านผู้ชม เห็นกอกหลอกปะจอกหลอกเพิ่นอยู่หันเถอะเออเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าจอกหลอกมันเป็นจังใดเนี่ยเออนะครับ
ใส่ที่ว่าเลขเขาน้องอาม
ตามใจแม่เถิดละเอาก็ยังสิเว้าอีกสูงๆเว้ยโอ้ย
อ๋อนี่บ่
นี่เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อ
เรื่องตำหมาก
เดี๋ยว
โอ้ตำหมาก
ดู ดูจอกหลอกนะท่านผู้ชมแป๊บนึงเด้อนะเพิ่นนี่ท่านผู้ชม เนี่ย 095 งวดที่แล้วนี่ครับผมนี่แหละ
ที่แล้วนี่
095 เห็นมันน่ะตรงๆเลยโอ้ยเจ้าแม่เพิ่นให้มาสามตัวตรง มันไม่เอาคนมาเอาเออ เห็นปะเออขั้นขา
โอ้
นี่คักๆเลย
แม่นอีหลีตัวน้องอามนี่
นั่นล่ะนั่น 095
ป๊าด
เห็นปะเห็นปะ
เจ้าแม่เอ้ยเป็นบุญตาของลูกของหลานแต่นอบัดนี้ แสดงว่าท่านผู้ชมที่รับชมทางช่องหนุ่มอามเนี่ยเพิ่นได้โชคหลายท่านหลายคนตัวนี้
เพิ่นโทรมาอยู่เพิ่นบอกอยู่
โอ้
แม่ผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่า
มาได้คักได้แน่
ได้จากแนวเล่นบัวกับแม่เจ้าแม่
แม่หัวแดง
หัวแดงเต็มๆเลยเพิ่นว่าจังซี่
อืม
เออ ได้สามโตเลยเพิ่นว่า
ท่านผู้ชม
นะครับ
เป็นบุญตาที่ได้เห็นอีหลีเจ้าแม่เพิ่นให้คักอีหลีครับนี่
แม่นนี่เห็นปะ
095 โอ้เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนไว้
เห็นมันตรงๆนี่
ฮู้แล้วว่าเจ้าแม่เพิ่นให้แล้ว
มา
เดี๋ยวมาตามตองวันนี้ครับว่างวันนี้เนาะ
โอเคท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันครับเออเปิดไปว่าสวัสดีครับผม
นี่นะ
สวัสดีนะครับ ทั้งสองช่องโอ้ไม่ใช่ <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาแบบมื้อนี้ข่อยบ่ได้มาผู้เดียวแล้วเด้อข่อยมีหมู่มาแล้ว
ครับ
ซึ่งมาคนเดียวมื้อนั้นก็ขี่หัวตดหาย เออขะเหย้าเซียมซี่กะลาแว้งไปนำท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่าก็ให้เข่าอยู่ นี่ 095 มันออก 905 ครับเจ้าแม่หัวแดงท่านผู้ชมเอ้ยเจ้าแม่เด้อ
ไม่ขีดนะ
ตรงๆเด้อแม่เด้อของงวดนี้อีกแม่เดี๋ยวมื้อนี้ลูกหลานก็ได้ส่องคือเก่าเด้อเจ้าแม่เด้อเออโอ้ยคนขนลุกหมดหอยเลยตอนมาผู้เดียวเนี่ยบ่ต้องบอกถึงเลยอีหลี
อยู่ในหลายอันเที่ยง
เป็นหยังคือวางซั่นแบบ คือมันมีหมู่มามันก็อีกอารมณ์หนึ่งไหมท่านผู้ชมพอเฮาแบบบ่มีหมู่มานี่ มันระแวงไปหมดเด้
ใจชื้นใจเย็นขึ้นมา กิ่งไม้แห้งซื่อๆมันน่ะ
อีหยังหล่น อีหยังหล่น
มันกิ่งไม้บ่
นี่ตอนมาผู้เดียวเนี่ยเสียงก็เป็นแบบนี้แหละตลอดเลย
อืม
ได้ยินคล้ายๆคือจั่งคนเว้าได้ยินคือหมาหอนจั่งซี้แหมคือเราได้ยินตลอดเวลาเลยแต่ตอนมาผู้เดียวนี่ลักษณะจั่งซี้เลยพ่อ
เวลาเที่ยง
เทียน
เออ
เออ จริงๆนะท่านผู้ชม เออ ยังที่ผมก็ค่อยยังชั่วเด้ มีเพื่อนมา เออ มีทางช่องเพิ่นมานำ พ่อต้องแลมานำ เฮ้ย อีกแล้วได้ยินอีกแล้ว ได้ยินอีกแล้ว
เจ้าแม่ทักทาย
ตลอดเลย โอ้
สองเที่ยวเด้พ่อ
แสบตาไปหมดเหรอ
เพิ่นถาม
อันนี้
นี่คือจังตามฟังนะ นักวัน
ฟ้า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 
ใครๆตาฟังคือจังปูคุณหารคือจังตาฟังแบบนั้นวะ ใครๆตาฟัง คล้ายๆคือจังตาเขาเนี่ยบ่เห็นคือจังแบบ คล้ายๆขี้ตาหลายเลยเป็นเหนียวๆไหม เหนียวๆตาไหม เงียบเงียบเงียบ
ปะตุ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 
เงียบสนิทเลยดิเงียบสงัดเลย
พี่น้องเอ้ย ว่ามันบ่งขี้ลิงเงียบแล้วอยู่นี่ยังเงียบคัก
เนียนเอาเรื่อง เงียบอีท่านผู้ชมเงียบผิดปกตินะ
พอจุด
ก่อนแป๊บนึงเด้อ ห้าสี่เงียบไปดิ ค่ะเลยนะควร ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมากราบไหว้ขอไปพร้อมๆกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับหมู่เจ้าก็ขอเด้อข่อยก็ขออีกแบบนึง เราจะคนที่ขอแบบใดเด้อครับท่านผู้ชมเด้อมาขอไปพร้อมกันครับ เจ้าแม่เด้อลูกหลานหนุ่มอามคนเดิมลูกหลานมีหมู่มาแล้ว พอต้องรอขามาทางช่องอำพลขามาได้เจ้าแม่หัวแดงเด้อ งวดที่แล้วเจ้าแม่ให้ ในกระบอกแนวเลนโบกนี่ละ เข้ามาเต็มเต็ม เด้อเจ้าแม่เด้อ เข้ามาเต็มเต็มเลย095มันออก905ลูกหลานได้มีผลไม้ของหวานของข้าวนมน้ำแดงมาไหว้เจ้าแม่เด้อเจ้าแม่เด้อ งวดนี้ลูกหลานมาขอของงวดวันที่16มีนาคมนี้2565นี้เด้อเจ้าแม่เด้อ ให้เพิ่นได้หมดหนี้หมดสิน มีโชคมีลาภกัน ถูกรางวัลใหญ่ๆกัน นั่นนะกวนนะ
แม่น จั่งใดก็ จังใดก็ให้เจ้าแม่ ให้เห็นโชคเห็นลาภงวดนี้คักๆโลดเด้อเจ้าแม่เด้อ
ไม่ยังหรอก ธูปเข้าตา ไป พอแล้วพ่อ
ตาเขาธูป
ไว้หลังเลย เออ มา เฮ้ย มื้อนี้ วันนี้เนี่ย สิระงับอารมณ์ สิบ่ฮ้อง สิบ่ฮ้องบ่เฮิง สิบ่โหวกเวกโวยวาย เฮ้ย ยังข้างหลังว่ะ นักวน
โอ้ย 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 พ่อขอตัวหน้าไป ไป แปลกๆ
เอาฝาน้ำแดงกับฝาเอ็มร้อยมา มาอย่างที่นี่ ฝาน้ำแดงก่อน ฝาน้ำแดงได้มาหมายเลข 57 57
นี่ฝาเอ็มร้อย
ฝาเอ็มร้อยได้มาหมายเลข หมายเลขหยังนี่
50
50 50
ฝาน้ำแดงได้ 57 ด้วยครับ
57
57 57 ครับ อันนี้ฝาเอ็มร้อยได้ 50 ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
50 ครับ
ควรระแวงไปหมดเลย มาสามคนกับย้านอยู่เด้ เอาตรงๆ
โอ้ เงียบ เงียบ เงียบ
เงียบสงัดเลย เงียบสนิท
พ่อเขย่าเซียมซี ออกมาแล้วครับ หมายแรก หมายเลข 9 ครับ
9 ครับ
หมายเลข 9 ครับท่านผู้ชม หมายแรกหมายเลข 9 ครับ
9 ครับผม
อ่ะ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย อุ๊ย พ่อ
ว่าสิบ่ฮ้องได้นี่แหม
เอ้า หมายเลข 9 อีก
หมายเลข 9 วะ
แม่น
9 ท่านผู้ชม
หมายเลข 9 ครับ หมายที่สอง หมายเลข 9 ครับ
คนสิรอดบ่น้อคืนนี้ ระแวงไปหมดเลย
แปลกแล้ว แปลกแล้ว
ระแวงไปหมดแล้วท่านผู้ชม
ออกมาแล้วครับ หมาย 3
หมายเลข
2 ครับ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน เฮ้ย
เอาพ่อเอา
เฮ้ย เฮ้ย ว่าสิบ่ฮ้องแล้ว ว่าสิบ่ฮ้องแล้ว เออ
มาเห็นคล้ายๆคนยืนอยู่หั่นไหม
เฮ้ย
อ้าวพ่อ
เดี๋ยวเบิ่ง ดังอยู่ไสบ่
ดังอยู่นี่แล้ว
เฮ้ย
คล้ายๆคนยืน
ควร เดี๋ยวดินี่แหม เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ย ดังอยู่ศาลา
ดังอยู่ศาลา
ศาลาเก่าซั่นนี่
ศาลาเก่า
นะควร ได้ยินบ่ ศาลาเก่า
เป็นวัดเก่าแม่นบ่นี่
โอ้ย บ่
คือมีศาลา
มันมี โอ้ย ว่าแล้วขนลุก มันมีศาลา มีทั้งห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง ถ้าเฮาย่างไปเห็นห้องน้ำเด้
มีห้องน้ำอยู่
บ่ อย่าไปย่างไปเด้อ ย่างไปเด้อ บ่ต้องย่างไปเด้อ บ่ต้องย่างไป ใจเย็น ใจเย็น กลับกล้องเบิ่งนะควร กลับกล้องเบิ่งอย่างอื่น กลับเลย
ไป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 
มา ท่านผู้ชม กลับกล้องมาครับ แล้วก็ถือไฟฉายนำ
โอ้ย บ่เคยพ้อเลย
เอ้ย มาสิ สิรอดบ่เนาะ คืนนี้
ผมสิรอดบ่เนาะ บ่เคยพ้อจังซี่เด้อครับท่านผู้ชม
ถามข่าวพ่อแล้ว
เฮ้ย นะควร เดี๋ยว ถามจ้องเบิ่งดีกันนะ เห็นที่นะควรจุดเทียนบ่
แม่น
ขึ้นเป็นเงาคล้ายๆอยู่หม่องหัวเข่าเพิ่นเลย เห็นแวบๆเด้ เดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อน ผมขอกลับกล้องก่อน
เดี๋ยว
เห็นเป็นเงาเทียนบางหันไหม ขึ้นหม่องหัวเข่าแวบๆไหม
หัวเข่าเนี่ย
เออ แม่นมันควรมีบ่ล่ะ มันเป็นหยังขาวๆอยู่หั่นน่ะ
เออ เออ เห็นเห็นแล้ว
ฮะ
เห็นมันเด็กนี่ว่าขาวๆ
เอาเลขตัวทาง
เออ ขาวๆดิ
เอาเลขตัวทางอามนี่
ขาวๆเด้นะควร
แม่น
โอ้ย มันเดี๋ยวก่อน
ตาม อมองไง อำตาบ่ฝาดนะ ตาเขามาฝาดนะ
เอาหยังวะ
เอา เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม
แต่ว่าตัวท่านสองบ่
ตาเขามาฝาดนะ
เอาเลข เลข เลข น้องอามเลข
แม่นบ่นะควร
เออ พ่อเห็น
มัน
คือ 92
กิ่งกูลุ้นเลยบางหันนี่
28
ใส่ใส่เบิ่งกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง ขอเบิ่งกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
281 หรือ 881 นี่
ใส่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 นะควร
นี่ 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 นี่
กิ่งกูลุ้นเลยบางหันนี่
บ่ 281 กับ 881 อะน้องอามนี่ เลขขึ้นหัวเข่าเจ้าแม่หัวแดงครับนี่ โอ้ เป็นบุญ เป็นบุญ เป็นบุญ
แม่นอยู่บ่นะควรเบิ่งดีๆ
โอ้ย
ว้าย เฮ้ย เฮ้ย บนหัวกูเลยมาที่นี่ เฮ้ย สิรอดบ่เนาะคืนนี้กูบ่ที่นี่ สิรอดบ่เนาะบ่ที่นี่ เออ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ท่านผู้ชม สู้ต่อ สู้ต่อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ข่อยจะไต่เทียนเบิ่ง ข่อยจะไต่เทียนเบิ่ง ผู้ใดเห็นเป็นตัวไหน เดี๋ยวเด้อ สิบ่เปิดไฟฉายนะ สิไต่เทียนเบิ่งนะ แป๊บนึงนะ
เอาเบิ่งคักๆนำกันเบิ่งเอา อยู่หัวเข่าเลยตัวน้องอามเนี่ย เลขขึ้นหัวเข่าเจ้าแม่หัวแดงครับ
แล้วไห้นะควร
ท่านผู้ชม โอ้ย เป็นบุญอีหลีครับ เพิ่นให้แล้วครับ สั้นหัวเข่าให้เบิ่งเลยครับน่ะ
โอ้ย
เลขหยังน้องอาม
เฮ้ยนะควร เสียงมาเรื่อยๆ เออ เสียงมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม โอ้ย หมดหัวเลยบัดทีนี้ หัวข่อย นะควร
น่าว่าสอง
คล้ายๆ 28
281
281
หรือ 881
ก็บ่ฮู้เลยนะควร มันเบิ่งบ่ออก นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย เห็นว่านะควร 281 บ่
แม่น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 
โอเคเลยนะควร เอา มา เอา มา เลขธูปใหม่หมดไป เลขธูปแหม เลขธูปใหม่หมดเร็วๆแน่ เลขธูปอ่ะ นี่ครับผม เขามาไต่เขียดมั้งท่านผู้ชม แป๊บนึงนะครับผม นี่ครับ
เขาว่าหยัง
นี่ครับผม เขามาไต่เขียดนะควร เขามาไต่เขียด นี่ครับผม บ่มันได้ยินเสียงรถท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้ยังอยู่นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ยังอยู่นะควร ตรงนี้ยังอยู่ คล้ายๆ 926 อีหยังนี่ ตรงนี้ก็มี แป๊บนึงท่านผู้ชม
นี่ถ้วยแก้วบ่
อีหยังนี่ อีหยังนี่ โอ้ ไอ้เครื่องสำอางเพิ่น 59
โอ้ เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเพิ่น
เพิ่นทาอยู่บ่
โอ้ย ธรรมะทายหม่องนี้คงที่ออกเลยเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่ไหม 05 ไหม เอาตามนั้นแหละนะควรเนาะ
โอ้ นี่เป็นเครื่องสำอางเพิ่น
แม่น เครื่องสำอางเพิ่น
เดี๋ยวเด้อนะ เบิ่งจะเข้า โอ้ อันนี้เป็นฮอยลิปสติกเพิ่นเด้อนี่
แม่นแม่นแม่น ตกใจบ่นึงแหม ท่านผู้ชมเอ้ย นะครับ
โอ้
เดี๋ยวจะให้เบิ่งหม่องนี้เด้อ เลขธูปเด้อ
นี่ครับท่านผู้ชม
เลขธูปนี่ท่านผู้ชม มี 23 มันตัวนี้เลขธูปเก่าดิ
กล่องพลาสติก
อันนี้คือเลขธูปเก่านะ
เป็นกล่องลิปสติกเพิ่นเด้อครับ
เลขธูปเก่าจะเป็นตรงนี้ 153 แต่ตรงนี้คือเลขธูปใหม่
กล่องลิปสติกครับ
นะครับ
เลขธูปไหม้ใหม่หมดไป
บ่
ใกล้แล้ว
โอ้
ไหม้ซ่าซ่า
เฮาฟ้าวฟ้าวดิ ไหม้ซ่าไหม
นี่ไง เออ ยิ่งรีบยิ่งช้า
เฮ้ย แฮงหลอนๆอยู่ แฮงแบบนู่นนี่นั่นอยู่แม่ แบบมาจังซี่นี่เสียวอีนะกวน ฮะ บักอย่างเสียวได้มาแบบนี้
แห้งรีบ
ไหม้ไปสองตัวแล้วครับ เลขธูป อันนี้เลขธูปเก่าป่ะน้องอาม
แม่น เลขธูปเก่า
อ๋อ
แสดงว่า
ธูปเก่า 153
แสดงว่า เฮ้ย มาเรื่อยๆ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมนะกวน
เอ้ย ดีละ
มาเรื่อยๆ เด้
เอาอีกเด้องวดนี่ สามตัวแล้ว
เออ
เพิ่นรับรู้แล้วล่ะนี่
เห็นไหมพ่อ มาเรื่อยๆ เด้นี่ บ่นว่า อำบอกว่าแล้ว อำมาผู้เดียว มาผู้เดียวเป็นแบบนี้เลย ระแวงไปหมดแล้ว
แสดงว่าเพิ่นให้
เออ นี่ละ
บ่น่าอยากถามว่าคือมีศาลาเหมือนวัดเก่า ศาลาพักอีหยัง
มันคล้ายๆ
คือมีห้องน้ำ
คือจั่งเป็นของหมู่บ้านหรือเปล่า หรือเป็นแบบว่า
มีพระธุดงค์เพิ่นมาพักอยู่นี่บ่
บ่น่าที่มีแบบกสารเพิ่นละอาจจะมาเลี้ยงศาลเลี้ยงหยังสิแหม
บ่แม่นพ่อ บ่เงินหยังดอก ที่ว่าอันเลขขึ้นอยู่แขนเสื้อ เขานี่เงิดหม่องนี้ตั้งแต่พุ่น
บ่แม่น ถึงไอ้นั่นคือกัน ตอนเอามาไก่นั่นน่ะ เลขก็ขึ้นอยู่หม่องเสื้อเพิ่นคือกัน แล้วก็เข้าอีหลี ท่านผู้ชมเอ้ย เจ้าแม่หัวแดง
เลขธูปไป
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันครับ
นี่ครับผู้ชม เจ้าแม่หัวแดงเด้อ เจ้าแม่เด้อ ให้เปิ้นปังๆ เด้อเจ้าแม่เด้อ งวดนี้มาโลดปังๆ โลดเด้อเจ้าแม่เด้อ
โอ้
พ่อเปิดไฟนะพ่อ
ตัวนั้นต้องสี่ ตัวที่สาม คิดว่าเนาะ
ไหม้ไปสองตัวแล้วครับ เหลือตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชม
024
เดี๋ยวนี้ระแวงไปหมดเลยนี่ ดูนี่
นี่กาว
ดีนะมีนักกวนมานะ
โอ้
เฮ้อ ดีนะมีนักกวนกับพ่อมานี่ ถ้าแม่นผู้เดียวนี่กะ
เที่ยวหน้าสิกล้ามาอีก
พ่อบ่ได้ใส่
มื้อนั้นน่ะเกือบแล่นเด้ มื้อนั้นมาผู้เดียวนี่ เกือบเตลิดแล่นเด้ ว้าย ว้าย อีกแล้ว นี่ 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 ขอเบิ่งเทิงๆ ก่อนเด้อ ขอเบิ่งเทิงๆ ก่อน ขอเบิ่งเทิงๆ ก่อน
อ่านจะไป
ขอดูข้างบนก่อน ไม่มีอะไรท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เออ
โอ้ เจ้าแม่เพิ่นแฮงอยู่นะ
เอาเรื่องนี้นะกวน
เฝ้ามาเบิ่งเลขธูปเลย
เฮ้ย เฮ้ย นะกวนมาอีกแล้ว อุ้ย เอาขนลุก ขนลุกบนหัวเลย นะกวนใหม่หมดไป
น้องอาม
ใหม่หมดเลย เฝ้าเบิ่ง เฝ้าเบิ่ง
ใหม่หมดแล้วครับท่านผู้ชม
เป็นคือพวก
ใหม่หมดแล้ว 024 ครับ
พ่อว่าตัวสุดท้ายเป็นสี่เป็น
024 แม่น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  024 ครับ ใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เลขธูปเจ้าแม่หัวแดง อู้ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลี
024 ท่านผู้ชม
ตรงกับหางประทัดปู่ขุนหาญ
บ่แน่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย ขนลุกไปหมดแล้ว เจ้าแม่เอ้ย ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภเด้อเจ้าแม่เด้อ
เข้าตรงๆ เด้อ
ไปว่าโอเคครับผม ผมขอกลับบ้านครับ
ไป
โอเคครับ
ไปน้องอามไป ไป ไปน้องอาม ลา ลา ลาเจ้าแม่เลย
ท่านผู้ชม ขอกลับก่อน บ่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้เบิ่งหัน
มันแปลกแฮง
คือขนลุกเบิด เพราะเบิดหยังเลยท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ
เขาบ่เคยมากลางคืนกับลุงบำพลก็เลย
หายใจถึงหัดเลยเดี๋ยวนี้ หายใจบ่ทั่วท้องเลย
เฮ็ดจังไดนี่
ท่านผู้ชม ขอกลับ ตรงนี้แหละท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ท่านผู้ชมอยากให้ผมไปศาลไหน เม้นมาด้านล่างใต้คลิปนะครับ แต่ที่นี้ต่อตรงเนี้ย
กล้าแนมเลยบ่
ทั้งพูดไปด้วยเนี่ย ทั้งระแวงไปด้วยเนี่ย
บ่กล้าแนมไปบ่หั่น
เอาเรื่องนี้นะก่อน
มันแปลกนะ
ดี มื้อนี้หมาบ่เห่าเด้ ตามหลักนี่หมาเห่าเด้
มันเงียบผิดปกติ
มันเงียบผิดปกติ
เรียกว่าเริ่มปวดหัวบุบๆมาแล้วไป
ไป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 
ท่านผู้ชม เอาแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปไปไปน้อง
ทางช่องไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันนะครับ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ไม่ไหวแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอลาก่อนนะท่านผู้ชมนะ
ดับเทียบไม่พอ
สาธุด้วยไป
โชคดีทุก
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไปไปไป
โอเค
ไป
สวัสดีครับ
กลับกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไป